โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม OnePunchManWorld กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนตัวของวันที่ 5 นะครับเนาะที่เราเล่นมาแล้วเนี่ยเขาจะมีการแจกของฟรีให้เราเป็นในส่วนตัวของใบเลือกนะครับ อิมเพรสชันอาร์ม ระดับ SSR นะครับซึ่งเราสามารถเลือกตามตัวละครที่เรามีได้นะครับเนาะแต่ถามว่าเฮ้ยเราจะเลือกอะไรเนี่ยมันถึงจะดีที่สุดเนี่ยนะครับเราต้องมาดูว่าเฮ้ย อิมเพรสชันอาร์ม ของแต่ละตัวละครเนี่ยมันบวกอะไรบ้างเนาะหลักๆแล้วตัวละครผมมีอยู่ประมาณ4ตัวนะครับก็คือโซนิกร่างคนคุกโซนิกร่างธรรมดานะครับแล้วก็ตัวของAtomic Samurai นะครับแล้วก็เจนอสร่างคุณธรรมนั่นเองนะครับนะเราจะดูได้นะครับก็ต่อเมื่อเราได้ตัวละครนั้นๆมาแล้วนะว่า อิมเพรสชันอาร์ม เนี่ย มันบวกเอฟเฟกต์อะไรบ้างเข้าไปที่จัดทีมครับ เข้าไปที่ตัวละครก็ได้นะครับแล้วเราไปดูครับที่อาวุธตรงนี้ อาวุธเนี่ยนะครับนะ อิมเพรสชันอาร์ม เนี่ยสังเกตครับเนี่ยอันนี้คือของโซนิกความเร็วเสียงนั่นเองนะครับซึ่งตู้ของเขาเนี่ยนะครับจะมีตู้ rate อยู่ซึ่งวันที่7เนี่ยเดี๋ยวเราก็ได้มา300กว่าใบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดตัวนี้ก็ได้แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย อิมเพรสชันอาร์ม ของโซนิกเนี่ยมันจะปลุกพลังทั้งทีมนะครับก็คือปลุกใจทั้งทีมก็คือเพิ่มพลังให้ทั้งทีมนาน30วินะครับเพิ่มโบนัสพลังโจมตี 40% นะครับนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ค่อนข้างดีมากๆนะครับเนาะแล้วก็เทคนิคนี้เนี่ยนะครับเมื่อใช้กับโซนิกเนี่ยความเร็วโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้น100นะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเป็นอะไรที่ผมมองว่าค่อนข้างดีสำหรับสาย support นะครับนะเดี๋ยวมาดูตัวละครหลักที่ผมเล่นนะ อิมเพรสชันอาร์ม ของตัว เจนอส ร่าง ตัวไซบอร์กยุติธรรมนะครับเนาะไซบอร์กยุติธรรมตัวละครสายความเร็วนะครับจะได้รับผลเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้น 50% นะครับ และสามารถใช้เองเพื่อเพิ่ม damage โจมตีสมาธิต่อเป้าหมายเป็น 1,600% ของเจนอสนะครับพูดง่ายๆคือตัวเนี้ย มันจะเป็นพลังที่เอามา buff ตัวเองนะครับเพิ่มพลังให้กับตัวละครพันธมิตรทั้งหมดนะได้รับ60% ของค่าสถานะของเจนอสนะครับพูดง่ายๆคือไอเนี้ย buff ตัวนี้เนี่ยนะครับเนาะเป็น buff ที่เพิ่มพลังโจมตีให้ทั้งทีมด้วย 60% นะครับเนาะแล้วก็ถ้าใช้คู่กับเจนอสเนี่ยเจนอสเนี่ยมันจะได้รับความเร็วโจมตีด้วยนั่นเองนะเอฟเฟกต์ก็คือ 50% แล้วก็จะได้ในส่วนตัวของสามารถเพิ่ม damage เนี่ยนะครับนะ 1,600% นะครับของไอตัวค่าสมาธิของเขาด้วยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ดีเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็พวก Atomic Samurai นะครับมาดูนะเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวละครพันธมิตรทั้งหมดนะได้รับ 60% ของค่าสถานะนะครับสมาธิของ Atomic Samurai ก็คือ พลังโจมตีเนี่ยนับตามค่าแบบว่าไอตัวสมาธิก็คือน่าจะเป็นค่าพลังเวทอะไรประมาณนั้นนะครับของ Atomic Samurai ตัวละครสายเทคนิคจะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่ม 50% นะครับสามารถใช้งานนะครับเองเพื่อเพิ่ม damage ให้สมาธิของตนเองเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น 1,600% ของ Atomic Samurai ด้วยนั่นเองนะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างดีเหมือนกันตัวละครสายเทคนิคเนี่ยมันจะเป็นตัวละครสายสีเขียวอันนี้คือเทคนิคนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ Atomic Samurai ตัวของ Sonic นะครับร่างความเร็วเสียงเนี่ยจะได้รับผลเอฟเฟกต์เนี่ยเพิ่มขึ้น 50% จากตอนแรก 60% บวกอีก 50% ก็บวกไปอีกประมาณ 30% ก็คือไอ้ตัวเนี้ยจะได้รับผลประมาณ 90% ของพลังโจมตีของ Atomic Samurai นั่นเองเนาะแล้วก็ตัวของ Sonic ร่างคนคุกครับ Sonic ร่างคนคุกเนี่ยนะครับในส่วนตัวของInfection Arm ของเขาเนี่ยเป็นสาย support pure ๆเลยก็คือฟื้นฟู HP ของตัวละครทั้งหมด 40% นะครับของ HP สูงสุดของตัวละครสายพลังนะครับจะเพิ่มได้สูงสุด 50% สายพลังคืออะไรนี่ครับสีแดง เขาจะมีเขียนบอกอยู่นะครับว่าสีอะไรเนี่ยมันเป็นสายอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครทั้งทีมเนี่ยจะฟื้นฟูเลือดมาเลย 40% ทันทีแต่ถ้าเป็นสายพลังนะครับก็คือสายสีแดงเนี่ยจะเพิ่มมา 50% ของพลังชีวิตสูงสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาเลือกดูแล้วว่าเอ๊ะ Infection Arm ระดับ SSR เนี่ยเราควรเลือกให้ตัวไหนดีถ้าเราเล่นตัวละครหลักเป็นโซนิกความเร็วเสียงเนี่ยแล้วเราใช้ Infection Arm ตัวเนี้ยนะครับโซนิกเนี่ยจะเพิ่มความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นมา 100เราชอบไหมนะครับเราอยากเล่นหรือเปล่าหรือว่าเราอยากไปเล่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะไอตัวเจนอสเนี่ยนะครับสีม่วงเนี่ยนะครับพลังโจมตีของตัวละครทั้งทีมเนี่ยนะครับนะก็จะเพิ่มมาประมาณนี้นะครับ 60% ของค่าพลังโจมตีสมาธิของเจนอสนะครับนะตัวละครสายความเร็วก็คือสายสีม่วงเนี่ยนะครับเนาะจะได้รับผลเพิ่มขึ้น 50% นะครับและสามารถใช้เองนะครับเพื่อสร้าง damage สมาธินะครับต่อเป้าหมายเนี่ย 1,600% พูดง่ายๆคือเราสามารถใช้อันเนี้ยสร้าง damage ใส่ศัตรู damage 1,600% ด้วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเล่นตัวไหนเราก็ต้องมาดูอันที่จริงเนี่ยถ้าเราเล่นเป็นสายอย่างเช่นผมเล่นสาย ตัวนี้นะครับสายเทคนิคก็คือสายสีเขียวเนี่ยถ้าเราเล่นตัวของ Atomic Samurai เนี่ยมันค่อนข้างคุ้มนะเพราะว่ามันจะบวกในส่วนตัวของสายสมาธิ2ตัวใช่ไหมนะครับประมาณนี้แต่ถ้าสมมติเราอยากเล่นสายอื่นเผื่อไว้ด้วยอะไรประมาณนี้มันก็ เอาตามตรงนะผมก็มองว่าคือมันขึ้นอยู่กับเราจะเลือกด้วยจริงๆนั่นแหละนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยผมเล่นเจนอสเป็นตัวหลักผมก็อยากเล่นเจนอสนะเพราะว่าเอาตรงๆก็คือเจนอสเนี่ยยังไงซะมันก็บวกพลังโจมตีให้ทั้งทีมอยู่ดีนะ 60% แต่แค่ถ้าเราไปเล่นกับสายความเร็วเนี่ยนะครับก็คือสายสีม่วงเหมือนกันเนี่ยมันจะแค่ buff ค่าสถานะนะครับเพิ่มขึ้นมาอีก 50% จาก 60% ก็เป็น 90% นั่นเองเนาะแต่ว่าถ้าเราอยากเล่น pure ๆเนี่ยก็ได้เหมือนกันหรือใครจะเล่น Atomic Samurai ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนั่นเองนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ตัวละครมันยังน้อยนะครับตัวละครยังน้อยอยู่ผมก็มองว่าเล่นตัวละครที่เราเล่นเป็นหลักดีกว่านะครับสังเกตว่าตัวของโซนิกเนี่ยนะมันก็จะเป็นประเภทสาย support นะครับมันเป็นประเภทสาย support เลยเพราะฉะนั้นตัวละครหลักเนี่ยเรามาดูเจนอสดีกว่านะครับเจนอสเนี่ย ถ้าเราใช้เนี่ยสามารถสร้าง damage สมาธิได้ต่อศัตรูเนี่ย 1,600%แล้วก็ตัวของ Atomic Samurai เนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับนะเห็นไหมสามารถสร้างนะครับเมื่อกดใช้เนี่ยสามารถสร้าง damage สมาธิต่อเป้าหมายเนี่ย 1,600% เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวหลักเนี่ยควรจะเป็นเจนอสแล้วก็ Atomic Samurai ถ้าทีมผมนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมชอบเจนอสมากกว่าเพราะว่าเจนอสเนี่ยมันเป็นตัวละครที่มีระยะตีใกล้แล้วก็ตีไกลนะแถมมันยังเป็นตัวละครที่เอาชีวิตรอดได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับนะเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะแบบมี skill โจมตีหรือว่า skill อะไรก็ตามถ้าเราเป็นโหมดอยู่ตีไกลเนี่ยเราก็วิ่งหนีได้ถ้าเป็น Atomic Samurai เนี่ยมันเล่นยากถ้าเป็นผมเนี่ยตอนเนี้ย ถ้าจะเทียบกันนะครับการเลือก Atomic Samurai แล้วเอามาควบคู่กับโซนิกเนี่ยมันจะดีมากกว่าแต่ว่าการเล่นเนี่ยผมมองว่าตัวละครของไซบอร์กคุณธรรมเนี่ยนะครับนะค่อนข้างมีผลในการผ่านด่านค่อนข้างเร็วค่อนข้างเยอะนะเราเล่นอันนี้ก่อนก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ตัวละครมันยังน้อยอยู่นะครับยังหาสายที่มันควบคู่กันยังยากเล่นตัวหลักของเราไปก่อนก็ได้หลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นไซบอร์กแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีตัวละครแค่ไม่กี่ตัวเราเล่นตัวหลักของเราไปก่อนก็ได้เพื่อนๆเล่นตัวหลักตัวไหนเนี่ยก็เล่นได้แต่ถ้าจะเอาความคุ้มค่าเนี่ยก็ควรต้องเลือกตัวของ ไอตัว Atomic Samurai เพราะว่ามันเอามาใช้ควบคู่กับโซนิกร่างความเร็วเสียงได้นั่นเองนะครับนะก็เดี๋ยวผมไปเอา แป๊บหนึ่งนะ นี่ครับนี่นะอันเนี้ยเป็นของตัว ไอตัวโซนิกไอไม่ใช่สิไอตัวเจนอสร่างยุติธรรมนั่นเองครับนะเพราะว่าไอการ์ดเนี่ยผมมีแล้วผมมีแล้วของไอตัวอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะหลักๆก็เดี๋ยวเอาเล่นตัวนี้ไปแล้วกันนะครับ นะประมาณนี้แล้วเราก็ไปปลดล็อก Infection Arm ของตัวละครนะครับ นี่ปลดล็อกนะครับปึ้งเข้ามาแล้วเราก็เลือกนะครับเราก็กดเลือกไปสวมใส่เพราะมันสวมใส่ได้แค่อันเดียวนะครับนะไม่สามารถใส่ทับซ้อนกันได้นะหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันอันนี้ผมก็เลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะเผื่อหมดนะครับนะประมาณนี้เพื่อนๆก็ลองเอาไปใส่ดูแล้วกันว่าเพื่อนๆเนี่ยมีตัวละครอะไรเป็นสายอะไรเราสามารถมานั่งอ่านได้ว่าเฮ้ยตัวละครสายเรามันควบคู่กันมันเล่นกันได้ไหมนะครับหรือว่าเราอยากเล่นตัวหลักเป็นอะไรเนี่ยเราก็เปิดตัวนั้นก็ได้นั่นเองครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ